สวัสดีครับ เห็นในแฟนเพจฮะ มีเยอะมากครับ request มาฮะ จีบหญิงต่างจังหวัดเอ่ยครับ เชียงใหม่ทะเลเอ่ย BTS เอ่ยครับ ของพวกนี้ฮะต้องใช้เงินทุนทั้งนั้นครับ ช่วยกันครับ ทุกหนึ่งกระป๋องครับ เป็นเงินสมทบทุนกองทุนผู้ประสบภัยในการจีบสาวครับนี่ฮะได้ถึง 2 ต่อ Axe ด้วยเสื้อ dude ตัวนี้ด้วยฮะติดตามกันในแฟนเพจดูครับผม แล้ววันนี้ฮะเปลี่ยนบรรยากาศมาร้านชิลๆครับ บรรยากาศดีๆฮะลมเย็นๆฮะมาดูกันครับผมว่าวันนี้ครับจะได้เรื่องหรือเปล่าครับผม
สำหรับ topic ในวันนี้ก็คือ จีบสาวที่ร้านนั่งชิลเนี่ยจะต้องทำยังไงดี
ผมเจอเป้าหมายแล้วครับผมอยู่ทางด้านหลังของผมเองครับ แล้วผมก็ใช้คอมเมนต์ของคุณตุงบางเสร่ครับ บอกให้ผมเดินเข้าไปฮะถามเขาว่าเขามาที่ร้านนี้บ่อยหรือเปล่า แล้วเขาจะตอบว่าบ่อยหรือไม่บ่อยไม่สำคัญครับ ผมก็จะบอกเขาอีกว่า ผมอยากเจอหน้าคุณบ่อยๆครับ ขอเบอร์หรือว่าอีเมลได้หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวมาดูครับว่าคอมเมนต์นี้ครับใช้ได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องฮะ ขอโทษครับ มาร้านนี้บ่อยหรือเปล่าครับ บ่อยอะครับ
มาค่ะก็มา
ผมเพิ่งมาร้านนี้ครั้งแรกครับ แต่ว่าผมอยากเห็นหน้าคุณบ่อยๆอะครับ ขอเบอร์หรือว่าแบบอีเมลอะไรอย่างงี้ได้ป่ะครับ คืออยากรู้จักอะครับ
เอา
อะไรนะครับ
ไปทำอะไรอะ
อยากรู้จักอะครับ ได้ป่ะครับ
ถอดแว่นได้ไหมอะ แลกกัน ถอดแว่นไหม
นั่งได้ป่ะครับ
อ่ะค่ะนั่งเลย
ถ้าถอดแว่นแล้วเราจะได้เบอร์ป่ะครับ
อ่ะถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน ร้องเพลงด้วยร้องเพลง
เพลงอะไรครับ
Loving You Too Much ไง เต้นด้วยเต้นด้วย
ไม่เต้นได้ป่ะครับเขิน
5 6 7 8
Loving you too much so much very much like now
อ่ะให้
กดเลยครับ Yes ขอโทษครับ นั่งได้ป่ะครับ มาร้านนี้บ่อยหรือเปล่าครับ
ก็บ่อยค่ะ
ผมเพิ่งเคยมาครับ แล้วผมอยากเห็นหน้าคุณบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ อยากรู้จักอะครับ ขอเบอร์ได้ป่ะครับ
ขอเบอร์เลยเหรอคะ เอาไว้โอกาสหน้าจะเจอกันอีกที
งั้นขออีเมลได้ป่ะครับ
อีเมลก็พอจะได้ค่ะ
มาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียวค่ะ
มุกอยากเห็นหน้าบ่อยๆครับ ผมว่ามุกนี้เหมาะสำหรับคนที่มีความกล้าแล้วก็คุยเก่งนิดนึงฮะ เพราะว่าด้วยตัวมุกมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ เวลาหญิงเขามาฟังแล้วมันจะขำหรืออะไรฮะ มุกนี้มันก็เฉยๆฮะสำหรับคนที่ไม่ได้มีความกล้าหรือว่าเขินหรืออะไรเงี้ยลองใช้มุกอื่นดูฮะ แต่ถ้าคนที่คุยเก่งมั่นใจว่าตัวเองคุยเก่งแล้วก็มุกนี้ไปใช้เลยครับผมได้เรื่องฮะ คอมเมนต์นี้ครับมีอยู่ว่าให้เดินเข้าไปที่โต๊ะเขาครับแล้วบอกว่าขอโทษครับเพื่อนผมไล่มาจากโต๊ะอะฮะขอนั่งด้วยได้หรือเปล่าผมจะเสริมนิดนึงสำหรับมุกนี้ว่าเพื่อนครับที่มันไล่เนี่ยฮะมันไล่ให้มาหาแฟนครับเดี๋ยวมาดูฮะว่ามุกนี้ครับใช้ได้เรื่อง หรือว่าจะโดนไล่จากโต๊ะหรือเปล่าใครที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าของมุกครับช่วยมาเขียนชื่อภาษาไทยฮะชัดๆครับให้อ่านและรู้เรื่องนะฮะเพราะว่าชื่ออ่านยากมากครับ ขอโทษครับ มากับใครครับ
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวครับผมโดนเพื่อนไล่มาครับเพื่อนบอกว่า ให้ลองไปหาแฟนดูได้แล้วครับ ขอนั่งด้วยได้ป่ะครับ มาคนเดียวมากิน2แก้วเลยครับ
มาคนเดียวค่ะแต่ว่า
ชอบกินเยอะๆอย่างนี้ มาบ่อยป่ะครับร้านนี้
เออ เป็นครั้งที่สามละ ล่าสุดมาเมื่อวันพุธค่ะ
มีแฟนหรือยังครับ
ตอนนี้อยู่ไม่มี
แล้วเรา
<laughs> ทางความจริง
จีบได้ป่ะครับ
ไม่ได้ เออแต่แฟนเก่าอะคือดีที่สุดแล้วเท่าที่เจอมาแต่ก็เลิกไป
แล้วยังไม่ลองแบบหาใครใหม่ดูอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็มีคุยอะ
เหรอแล้วแบบให้ผมคุยเพิ่มอีกคนหนึ่งได้ป่ะครับคือขอแบบเบอร์ติดต่ออะไรเงี้ยครับได้ป่ะ
ได้เบอร์ติดต่อ <laughs> ได้อยู่แล้วค่ะ
อย่าอยู่คนเดียวเลยคืนนี้
ต่อขอหน่อย มุกโดนเพื่อนไล่จากโต๊ะฮะแล้วก็ไปขอเขานั่งด้วยครับไปใช้มาแล้วฮะ ได้เรื่องครับแต่ว่าในกรณีที่ใครฮะเจอเคสเดียวกับผมเมื่อกี้นี้ครับคือ คนที่เราชอบฮะเพิ่งจะเลิกกับแฟนหรือว่าแบบอยู่ในมูดที่แบบ เศร้าๆอยู่อะไรเงี้ยฮะอย่าไปฉวยโอกาสฮะว่าแบบเฮ้ยเขากำลังเศร้าอยู่อะไรเงี้ยฮะเราต้องค่อยๆครับคอยดูแลเขาคอยเอาใจใส่เขาคอยปลอบโยนเขาครับและเมื่อเขาเห็นถึงความจริงใจของเราครับโอกาสนั้นครับก็จะมาถึงเราครับ คอมเมนต์ของคุณพีทนอครับบอกว่าให้ผมสั่งไข่เจียวครับและเขียนข้อความว่าน่ารักฮะขอเบอร์หน่อยฮะแล้วก็วานให้เด็กเสิร์ฟ ช่วยยกไปให้เขาที่โต๊ะหนะครับ
ขอโทษนะครับ พี่ใส่เสื้อดำฟ้ามาให้ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อันนี้เลยครับ
ให้กู
พี่ครับ
สำหรับมุกไข่เจียวครับ
ได้เลือกครับได้เลือกครับ
คอมเมนต์จากคุณโออิชิอูมามิสครับบอกว่าให้ผมครับอัดเสียงใส่ไปในโทรศัพท์ฮะแล้วก็เอาไปเปิดให้เขาฟังครับข้อความที่ผมจะอัดไปก็ประมาณว่า ขอโทษครับคือผมอยากรู้จักมากเลยครับแต่ว่าผมไม่กล้าเดินเข้าไปพูดตรงๆกลัวว่าเวลาเดินเข้ามาแล้วฮะจะนึกถึงสิ่งที่ผมอยากพูดไม่ออก อยากจะขอเบอร์หรือแบบอีเมลอะไรเขาหน่อยได้หรือเปล่าครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปทำดูฮะว่ามุกของคุณโออิชิครับพอใช้จริงๆฮะได้เรื่อง หรือว่าไม่ได้เรื่องฮะ ขอโทษครับช่วยฟังอะไรนี้หน่อยได้ป่ะครับ
ได้ค่ะ
รู้เรื่องป่ะครับ
รู้เรื่องค่ะ
ได้ป่ะครับ
ไม่ได้ค่ะ
อีเมลได้ป่ะครับ
เฟซบุ๊กได้หรือเปล่า
ได้ครับ จัดเลยครับ
เอาล่ะค่ะ
ผมว่าสำหรับมุกของคุณโออิชิอูมามิสครับ มันคล้ายๆกับการเขียนข้อความใส่ในกระดาษหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเปลี่ยนจากข้อความในกระดาษครับเป็นเสียงของเราที่อัดใส่โทรศัพท์ไปเท่านั้นเองฮะแล้วก็เอาไปใช้ดูแล้วครับมุกนี้ได้เรื่องฮะ คอมเมนต์นี้ครับมาจากคุณเลิฟแคนนอนล็อกครับ บอกผมว่าให้เขียนข้อความใส่กระดาษลงไปครับแล้วก็ ฝากพี่น้อยฮะเอากระดาษนี้ไปให้เขาครับ แล้วก็ในคอมเมนต์เนี่ยฮะเขียนมาว่าขนาดยมทูตเนี่ยฮะยังยอมสยบ เดี๋ยวมาดูครับ ว่ามันได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องฮะ
โทษนะคะพี่น่ารักจังเลย มีคนก็ฝากของมาให้ค่ะ พี่คนนั้นนะคะพี่ใส่แว่นดำๆขอบคุณค่ะ พี่คิดยังไงกับเขามั้งคะ
ไม่รู้จักเอาอีเมลไปก่อนแล้วกัน
ค่ะขอบคุณนะคะ
สำหรับมุกของคุณ Love Canon Lock ครับก็ถือว่าเป็นมุกคลาสสิกอีกมุกหนึ่งเพราะว่าเป็นมุกตั้งแต่ สรพงษ์ยังเป็นหนุ่มๆฮะ จนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันอยู่ฮะก็ยอมจริงๆครับถือว่าได้เรื่องครับผม คอมเมนต์จากคุณ Hummingbird ครับบอกว่าให้ผมเดินไปที่โต๊ะเขาครับ แล้วก็บอกเขาว่าผมยังไม่ได้สั่งอาหารเลยไม่รู้จะสั่งอะไรครับแล้วก็ชี้ไปที่อาหารที่อยู่บนโต๊ะเขาครับถามว่า เมนูนี้คืออะไรครับน่าสนใจชื่ออะไรแล้วก็สุดท้ายก็ถามเขาว่าแล้วคนนี้ครับชื่ออะไรครับอยากรู้จักขอเบอร์ได้หรือเปล่าผมว่าครับมุกนี้ฮะต้องใช้ความหน้าด้านสูงมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าหน้าผมครับด้าน จนได้เรื่องหรือเปล่าครับ ขอโทษครับ
ขอบคุณครับ
คือผมมากินข้าวที่นี่ฮะแต่ยังไม่ได้สั่งอะไรเลยครับแล้วก็ เห็นโต๊ะนี้มีน่าสนใจครับ
เมื่อกี้เห็นด้านนู้นลุกขึ้นเต้นอยู่แป๊บหนึ่ง
นั่งได้ป่ะครับ
เอ้ย
ว่าไงว่าไง
เมนูนี้มันคืออะไรครับ
ว่าไงว่าไง
มันคือน้ำชนิดหนึ่งที่ทำให้เราเมา
ผมว่ามันน่าสนใจดีครับ
มันคล้ายๆค็อกเทลอ่ะ
แล้วเราต้องสั่งว่านี่คือเมาแล้วใช่ไหมครับ
ก็ สเมอร์นอฟผสมกับพวกเนี้ย
อ๋อ
มันคล้ายๆค็อกเทลอะค่ะ
แล้วนี่ก็น่าสนใจครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อยากรู้จักครับผมอยากรู้จักอะครับผมอยากรู้จักคนนี้ครับ ได้แบบ
ไม่ได้อะค่ะ
ทำไมครับ
มีแฟนแล้ว
ขอโทษครับ พอดีผมจะสั่งอาหารทานนะครับแต่ว่ายังไม่รู้จะสั่งอะไรครับอันนี้มันน่าสนใจมากเลยครับอันนี้คืออะไรครับ แล้วอันเนี้ยครับ แล้วคนนี้ก็น่าสนใจครับชื่ออะไรครับ อยากรู้จักครับขอเบอร์ได้ป่ะครับ ทำไมครับ
ไม่อยากรู้จัก
มุกถามเมนูอาหารนะครับมุกนี้มันแถไม่สุดอะเลยทำให้มุกมันแป๊กๆอะมันอาศัยแบบ ความหน้าด้านอย่างเดียวมันไม่มีความน่ารักอะไรไปผสมอยู่ในมุกเลยอะมันก็เลยทำให้มุกนี้มันไม่ได้เรื่องอะ
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร
คอมเมนต์จากคุณสมโพธครับเข้ามาขอแก้ตัวฮะ กับครั้งที่แล้วฮะมุกของคุณสมโพธก็คือเล่นอูคูเลเล่ในร้านกาแฟครับสำหรับวันนี้ฮะคุณสมโพธบอกว่าให้ผมเดินเข้าไปที่โต๊ะฮะแล้วก็ไปแนะนำเมนูอาหารให้เขาครับบอกว่าร้านเนี้ยครับมีนู่นนี่นั่นอร่อยฮะและสุดท้ายฮะก็แนะนำตัวผมเองครับ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจฮะแล้วเรามาดูกันครับผมว่ามุกของคุณสมโพธที่มาขอแก้ตัวนะครับ ไปใช้อีกครั้งหนึ่งครับจะแก้ตัวสำเร็จหรือเปล่าครับผม ขอโทษครับ มาร้านนี้บ่อยป่ะครับ ผมมีเมนูมาแนะนำครับ เคยกินอันนี้ยังครับกระเพาะปลาผัดแห้งของร้านเนี้ยครับแล้วก็ซี่โครงหมูอบซอสนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอยากแนะนำครับ ผมเองครับ ผมเองครับ อยากรู้จักครับ ขอเบอร์ขอเบอร์ได้ป่ะครับ
ไปนะไปนะ
ขอเบอร์ได้ป่ะครับ
ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ คิดว่ายังใช้โทรเลขอยู่เลยอะ
งั้นอีเมลก็ไม่มีอะครับ ทำไมไม่ได้อะครับ
ก็มันไม่มีจะให้อ่ะ
ดีแล้วครับเป็นสิ่งที่ดีที่แฟนเพจของเรามีความพยายามฮะแล้วก็ไม่ย่อท้อต่อความผิดหวังในครั้งแรกครับพยายามต่อไปครับสักวันครับผมเชื่อว่ามุกของคุณสมโพธครับ มันจะใช้ได้เรื่องครับผมกับทางถนัดของคุณสมโพธครับ ไม่ได้เรื่องฮะ
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร
คอมเมนต์จากคุณ 23 ครับบอกว่าให้ผมครับเดินถือเมนูเล่มนี้ฮะเข้าไปครับเอาไปยื่นให้หญิงที่เล็งไว้นะฮะ ข้อความในเมนูครับมีอยู่ว่า สวัสดีครับรบกวนเวลาสักครู่นะครับแต่ผมขี้อายไม่กล้าคุยตรงๆเลยใช้เมนูนี้เป็นสื่อแทนความรู้จักผมอยากรู้จักคุณจริงๆนะครับรบกวนขอเบอร์หรืออีเมลได้ไหมเด็ดมากครับตัวนี้ สุดเพื่อความเหมือนจริงครับ ไปยืมผ้ากันเปื้อนมาฮะผูกเพิกให้มันเรียบร้อยฮะเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่ามุกของคุณ 23 ครับ ใช้ได้เรื่องหรือเปล่า
จริงจังไหมเนี่ย
จริงมาก จริงมาก
จริงจังเหรอ
โทษครับ โทษครับ มีเมนูอาหารมาให้ครับ
โต๊ะไหนให้มาขอคะ
ผมเองครับ ผมไปยืมผ้ากันเปื้อนมาครับ
ถ้าให้แค่อีเมลได้ไหมคะ
ได้ มุกของคุณ 23 ครับไปใช้มาฮะ ด้วยความน่ารักฮะและบวกกับการลงทุนครับข้อความที่อยู่ข้างในเมนูนี้ฮะ ผมว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เขาชอบความน่ารักและโรแมนติกครับผมว่าฮะ ด้วยความน่ารักของมุกนี้ฮะเลยทำให้มุกนี้ได้เรื่องครับแล้วก็วันนี้ฮะคงไม่มีมุกไหนที่มันได้เรื่องไปกว่ามุกนี้แล้วครับผม
ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ส่งเข้ามาใน topic ของเรา สำหรับเกร็ดเพิ่มเติมในการจีบสาวที่ร้านนั่งชิลมีดังนี้ครับ สำหรับเกร็ดเพิ่มเติมก็คือสำหรับมุกที่ให้พนักงานหรือนักร้องไปขอเนี่ยทางที่ดีหลังจากที่ได้เบอร์หรืออีเมลมาแล้วควรหาจังหวะที่ทักทายเขาก่อนกลับนะครับเพื่อที่จะได้สานสัมพันธ์ต่อไงครับ
สำหรับวันนี้ครับ จีบสาวร้านชิลฮะผมว่า ด้วยสถานที่และบรรยากาศครับมันมีอะไรให้เล่นเยอะฮะอย่างเช่น ไข่เจียวครับ เขาจะให้เบอร์หรือไม่ให้ไม่รู้ฮะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็น่ารักจนที่แบบ เขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปฮะแล้วก็อย่างเมนูอย่างเงี้ยฮะผมว่า มันเอาความน่ารักแล้วก็มุกใส่เข้าไปได้เยอะฮะกับสถานที่แบบนี้ฮะมันมีลูกเล่นเยอะแยะไปหมดเลยฮะที่ให้เลือกใช้กันได้เรื่องเลยฮะวันนี้สำหรับร้านชิลๆแบบนี้ฮะผมถือว่าวันนี้โอเคเลยครับผม
Axe เมื่อไหร่ได้เรื่อง
มีเธอก็พอ